จ้าสวัสดีค่ะ วันนี้พบกันมากันอีกแล้ว ก็วันนี้ มา react คลิปกันอีกแล้วนะ เป็นคลิปMV Red Velvet นะคะ ที่ชื่อ เพลงว่า Queendom อ่านน่าจะอ่านถูกแหละ แต่ว่าเพลงออกมา2วันแล้วนะคะ ใหม่ยังไม่กดเข้าไปดูเลยสักครั้ง ก็คือเป็นการ react แบบการดูครั้งแรกอีกแล้ว แล้วต้องบอกก่อนว่า Red Velvet เนี่ย ใหม่ไม่ได้ติ่งถึงขั้น จำชื่อและหน้าสมาชิกได้ทุกคน คือเคยช่วงหนึ่งอ่ะ เคยพยายามจำชื่อจำหน้าของ Red Velvet ทุกคนนะคะ ช่วงเพลงไซโคออก แล้วก็หลังจากไซโคอีก 2-3 เพลงเนี่ยก็คือติดตามตลอด เพราะชอบเพลงไซโคมากเลย รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แบบเอ้ย น่าติดตาม แล้วแบบเพลงอื่นๆก็อยากจะรู้ว่าแบบเขาทำยังไง แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดตามอะไรอีกเลยของ Red Velvet นะคะ จนเขาออกเพลงนี้มา ก็เลยจะถือว่าตัวเองไม่ใช่ติ่งละกัน เพราะว่าถ้าติ่งเนี่ยก็จะแบบขอให้จำชื่อ แล้วก็ติดตามทุกความเคลื่อนไหวอย่างเช่นทวายอย่าง BTS เนี่ยก็คือจะยอมรับว่าตัวเองติ่งนะ แต่ Red Velvet นี่ไม่ถึงขนาดนั้น ก็เดี๋ยวเราจะมา ดูกันเลยนะคะ ก็เป็นพูดก่อนว่าคลิปนี้นะคะ ก็ยังตัดคลิปเกมไม่เสร็จอยู่ดี <laughs> ก็มันตัดยากมากเลยนะคะจะพยายามตัดคลิปเกมไม่เสร็จนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปทำคลิปเกมต่อนะคะ ถ้ามีชอบอะไรนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลย โอ้ เป็น AirPods ที่ตกลงไป จอย โอ้ยเขาแนะนำตัวด้วยนี่หรอ เอลีน ชอบเพลงของ Red Velvet ตลอดเลยอะกี่ครั้งก็รู้สึกแบบติดหู
Yeah. Hey, here we go again. 눈부신 햇살 아래 아이처럼 활짝 웃는 너. Yeah.
นี่จอยจำได้จำจอยได้นะทุกคน นี่ไอรีนปะ ผิดตรงไหนก็บอกกันด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าไม่อะตอนไซโคใหม่โคเป็นซึ่งพี่ซึงกินะคะ นี่น่าจะ พี่ซึงกิหรือเปล่า ใหม่โคเป็นพี่ซึงกิเพราะว่า ในห้องอะมีคนคบคนอื่นแล้วเหลือพี่ซึงกิที่ยังไม่มีใครคบก็เลยคบพี่ซึงกิให้ นี่เป็นคนที่พี่ซึงกิหรือเปล่า จำหน้าไม่ค่อยได้นะตอนพี่ จอยนี่เหมือนจะเป็น image ที่ใหม่เจอในบอทเป็น ไม่เอาละ สวยทุกคนเลยค่ะ อู้ มีเสียงรบกวนขออภัยนะคะ เลิกเรียนอีกแล้วอัดตอนเลิกเรียนอีกแล้ว วิชอบชุดสีม่วงเซตนี้จังเลย อุ้ยถ้าเป็น อุ้ยสวยอ่ะสวยคนนี้สวยจัง อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยไอรีนมากสวยมากเลย จบกันเท่านี้ Queendom นะ ความหมายคืออะอย่างอะทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะลองหาความหมายก่อน เดี๋ยวจะไปลองหาความหมายกัน อ่ะเดี๋ยวระหว่างหาความหมายนะคะใหม่ต้องพูดก่อนว่าใหม่เป็นคนที่ ใหม่ไม่ได้ติ่ง Red Velvet นะคะแต่ที่ชอบฟังเพลง Red Velvet นะเพราะใหม่รู้สึกว่า Red Velvet เป็นเพลงที่แบบว่า เป็นวงที่ทำเพลงกี่ครั้งอะถูกจริตใหม่ตรงที่ว่าใหม่ชอบฟังเพลงแบบ เสียงสูงๆนิดนึง เสียงแบบ ชอบฟังโทนเสียงสูงอะเพราะเป็นคนชอบร้องเพลงโทนเสียงสูงที่เสียงตัวเองก็แบบไม่ได้สูงหรอกแต่ชอบแล้วเสียงของวงของ <laughs> ไม่รู้ของ Red Velvet ส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นแบบว่าเสียงสูงตลอดเนาะเพลงเมื่อกี้ก็เสียงมันไม่ได้ต่ำอะจะอธิบายไงแต่คือแต่ละครั้งคือแบบ มันชอบตลอดนะอะเปิดเจอที่เขาแปลเป็นซับไทยนะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนว่าเพลงมันแบบเป็นซับยังไงคือตลอดมาตั้งแต่เลี้ยงมาไม่เคยดูความหมายเพลงเลยเนาะใช่ไหมก็เดี๋ยวครั้งนี้จะมาลองดูความหมายกัน เดี๋ยวจะเร่งความเร็วความหมายไป จากที่ดูหมายเร่งความเร็วอ่านซับเอานะคะหมายเร่งความเร็วอ่านซับเอานะคะ หมายเร่งความเร็วคลิปดูแบบผ่านตานะคะ ความหมายเพลงที่สรุปได้ก็น่าจะประมาณว่าเป็นก็คือ Queendom เลยก็คือเป็นพระราชาพระราชินีเนี่ยแล้วก็แบบว่ายังแบบ เล่าเกี่ยวกับการเป็นพระราชาพระราชินีประมาณนี้ป่ะเพราะแบบมาลองเริ่มต้นใหม่เป็นอาณาจักรของเราเกี่ยวกับอาณาจักรของเรา เราพูดถึงโทน MV โทน MV เป็นโทนสดใส จะบอกว่าคืนนี้ติดภาพ Red Velvet ในเพลงไซโคไงก็เลยจะค่อนข้าง <coughs> ไม่ชินกับ Red Velvet ที่เป็นสดใสขนาดนี้มาก่อนมีหัวน้องโผล่มา <laughs> สดใสขนาดนี้มาก่อนนะ ถามว่าชอบไหมชอบเพลงนะชอบเพลงชอบเพลงชอบเพลง ชอบเพลงชอบเพลงกูดกูดกูดมาก เพลงเพราะอีกแล้ว Red Velvet ไม่เคยทำให้ผิดหวังฟังกี่ครั้ง Red Velvet ก็ยังเพราะอยู่เรื่อยๆเลยนะคะก็มาเรียนกันแค่นี้นะคะก็คลิปนี้ไปแล้วค่ะแบบไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่เนาะไปดู react ในคลิปว่าแบบเรียกอะไรกันมันเป็นคน react ไม่แรงอะทุกคนก็นั่นแหละ ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย